คำเตือน คลิปนี้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่เหมาะกับคนโลกสวย ไม่เหมาะกับเด็กที่ยังไม่เกิด สำหรับเด็กที่เกิดแล้วให้เรียกพ่อแม่มานั่งดูด้วยนะ แล้วอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ
ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้ผม Zero Man นะฮะ ก็ผมตอนนี้ก็มีเสื้อผ้าที่ผมออกแบบเองแล้วนะฮะเพื่อนๆ ก็เพื่อนๆท่านใดที่ติดตามผมอยู่นะฮะ ก็อยากสนับสนุนผมนะฮะ ก็ไปเลือกดูกันได้นะฮะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเลยนะฮะ ทุกคลิปเลยนะฮะ เดี๋ยวผมจะออกแบบเรื่อยๆนะฮะ ตอนนี้ผมก็เริ่มออกแบบเรื่อยๆนะฮะ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะฮะ ขอบคุณครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เจอกับผมอีกแล้วนะครับ Zero Man นะ ก็หลังจากที่ว่าไม่ได้เข้าเล่นมา ก็นานนะ <laughs> โอเค รับของก่อนนะ นานอยู่นะ ไม่ได้เข้ามาเล่น ก็วันนี้เราจะมาดูกันนะว่ามีอัปเดตอะไรบ้างนะ ก็ครั้งก่อนก็ เฮ้ย มีบอสเหรอ เอ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ บอสจะเกิด เราไปดูที่ว่า คอมมันไปถึงขั้นไหนแล้วนะ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เข้ามาเลยนะ คอมล่าสุด โอ้โห อะไรวะเนี่ย ฮ่า นี่มันเตาหลอมเหล็กเหรอ โอ้โห ห้าร้อยเจ็ดสิบ trillion ไอ้บ้าเอ้ย ห้าร้อยเจ็ดสิบ trillion แล้วเพื่อนๆดูตังค์ผม กูมี หนึ่งจุดสี่ trillion ไอ้เหี้ย โอ้โห อันนี้เท่าไหร่อ่ะ โอ้โห มันโคตรเยอะ โอ้โห หกร้อย รู้สึกว่าตอนนี้ค่าเงินมันจะไปไกลแล้วนะฮะเนี่ย ตอนนี้ผมมีคอมเครื่องนี้ก็คือหลัก billion นะ แต่คอมเครื่องนี้หลัก trillion โอ้โห โอ้ย ตาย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  โอเค เดี๋ยวเราดูดิ เฮ้ย เฮ้ย นี่มันน้องผมนี่หว่า ทำเนียน ทำเนียน เข้ามาถึงก็ที่หนึ่งเลยนะ อ่า เฮ้ย อันนี้ Wi-Fi ระดับ ซูเปอร์ Wi-Fi หรือเปล่าวะ โอ้ย ร้อยห้าสิบ Robux โอ้ย น่าจะมี Wi-Fi แบบดีสุดๆออกมาแล้ว เดี๋ยวเรามาดูบ้านดีดีกว่านะ <coughs> บ้านบ้านบ้าน มีบ้านแบบไหนบ้าง โอ้ อ้าว กูไม่ได้จะเดินออก เออยินดีต้อนรับทีบอย อะไรเนี่ย คุณดูสมบัติของเราฮะ สมบัติอะไรวะ <coughs> เอบวกเก้าอ๋อเป็นเจ้าของ โอเคอันต่อไปคืออะไร อะไรวันนี้ สองร้อย trillion เฮีย โอ้โหนี่มันมาไกลขนาดนี้เลยเนี่ย อันต่อไปโอ้โหเครื่องบินอ้าว นี่มัน สามจุดห้า quintillion โอ้โหใช่ไหม ผมเรียก คิว เอ ดีกว่านะเดี๋ยวมัน ผิดเดี๋ยวโดนเพื่อนๆด่า แม่ง สามจุดห้า คิว เอ อ่ะโอ้โห หลัก trillion กูยังไม่มีเลยโอ้โหออกก่อนนะ คงจะอีกนาน ฝันนี้อีกนานฝันที่เราจะมีบ้านเออคงเป็นแค่ความฝันสินะ ตอนนี้ที่เราทำได้เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมไปดูโทรศัพท์ก่อนดีกว่านะ เอ๊ะโทรศัพท์ ผมว่า auto click ต้องซื้อแล้วว่ะมันมี auto click ไหมดูดิ เอ๊ะ เฮ้ยเนี่ยอะไรวะเนี่ย อะไรเนี่ยของใหม่นี่ว่ะ โอ้โห มันมีเยอะเลยอะ วี ไอ พี ก็โอ้ยอย่างแพง คูณสองสมาชิกอะ โอ้โหอย่างแพงอันนี้มาดีโอ้ยแพง มีคลิกไหม เอ๊ะแต่มันไม่ใช่แบบคลิกใช่ไหมเออ โชคคูณสอง ผมว่าต้องซื้อหมดอะเออมัน ถึงจะ work กันนะ เงินคูณสอง โอ้ย สรุปมันไม่มี สำหรับคลิกนะ เราไปดูบ้านใหม่ดิ โอ้โห อันนี้คือแบบอย่างแพง <coughs> เดินไปไม่ได้เลยนะ มีสระว่ายน้ำด้วยแต่ก็เล่นไม่ได้อยู่ดีนะ มีไปก็เท่านั้น โอ้ยมีพื้นที่ส่วนตัวแม่เจ้า พื้นที่ส่วนตัวที่ เฮ้ยเพื่อนเขาเข้ามาไม่ได้นะ นี่มันอลังการสุดๆเจ้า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  สวัสดีครับวันนี้เราจะมา ไลฟ์สดใต้น้ำกันนะฮะ ภาพเป็นยังไงบ้างครับแต่ตอนนี้ผมรู้อย่างเดียวว่าผมเห็นแค่ เท้าของผมเองนะฮะ แล้วก็โทรศัพท์ก็จมลงไปในดินแล้วนะฮะตอนนี้ ไม่รู้จะเห็นขี้ดินหรือเปล่านะฮะ เฮ้ยอะไรอะอะไรอะไม่ใช่ไม่ใช่ ผมว่าสิ่งที่ผมทำได้ตอนนี้ กูไปฟาร์มก่อนดีกว่า โอ้ยตายแล้วไม่ได้เข้าเล่นนานนี่มันขนาดนี้เลยเหรอวันนี้ กลับบ้านก่อน <coughs> ทุกอย่างยังคงอยู่สภาพเดิมนอนก่อน เฮ้ยตอนนี้เราก็นอนเต็มอิ่มแล้วสินะเฮ้ยเล่นเกมสักหน่อย เพื่อความบันเทิงอะนะ โอ้โหคือผมไม่นึกเลยนะว่าค่ามันจะไปไกลขนาดนี้แล้วกูจะโอ้โห จะทำได้ปะเนี่ย โอ้ยเยอะเกิน เฮ้ยเราก็กินนั้นแพงไปเลยสิครับอืมรวยอยู่แล้ว คือหนึ่ง trillion นี่คือแบบ มันเยอะมากอะแล้วดูค่าอาหารดิระดับหลักพัน <laughs> คือบอกง่ายๆว่าเศษขี้เล็บ ติ๋ว <coughs> เราดูกันสิว่าเรามีเกมใหม่อะไรมาบ้างโอ้มีเกมใหม่สองเกมเพิ่มมาใช่ไหม แต่ไม่ว่าจะมีเกมใหม่กี่เกม <laughs> เราก็ต้องทำ เราก็ต้องทำท่าเดิมอยู่ดี <laughs> ชึบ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  อะไรอะ เอ้ยเหมือนมีแบบคอมเมนต์ใช่ไหม ชึบชึบอ้าวมีระเบิดด้วยเหรอ โอ้ เอ๊ะเมื่อกี้เดี๋ยวนะ ห้าจุดแปด billion เนี่ย ใช่ไหม เจ็ดจุดแปด billion ใช่ไหม อันนี้คือแบบไลฟ์สดยาวๆป่ะวะ ไลฟ์จนแบบเราไอ้เนี่ยเราเหนื่อยอะ ใช่ไหม อ่าไม่ได้กินผมหรอกผมไม่เอาตรงนั้นอ่ะเออ โอ้โหผมว่าผมพอ <laughs> ดูค่าสติ เอ้ย อะไรเนี่ย ผมจะยกเลิกแล้วเฮ้ย คนดูไม่ชอบเหรอ โอ้ผมเหนื่อยเลย <laughs> ดูจากขีดความพอใจนะตอนนี้แบบเริ่มเหนื่อยแล้วพอโอเคโอเคพอพอพอ ครั้งนี้ให้ได้ห้าสิบสี่ billion นะรอบเดียวโอ้โหยากชิบเป้งเลยอะ โห คือมันโอ้โหมี อะไรเพิ่มมาเยอะมากนะฮะตอนนี้ เล่นไม่ค่อยถูกกัน <laughs> โอ้ยระเบิดอีกไอ้บ้าเอ้ย ผมรู้สึกว่าแมปก่อนมันจะเล่นง่ายกว่านี้นะฮะ อ้าวกูตอบผิดอีก ไม่เป็นไรนะกดกดไป ผิดถูกไม่ไม่เป็นไรนะให้เน้นเข้าร่วมนะไม่เน้นถูก โอ้โหผมว่าโอ้กูตอบผิดซ้ำสองอีกอะไรวะเนี่ย ผมว่า ครั้งก่อนเล่นง่ายกว่านี้นะหรือว่าผมเลือกผิดอันวะ ใช่ไหมเลือกผิดอันไหม เหมือนคนดูตอนนี้ สองจุดสี่ trillion โอ้โห บริจาคคนละบาทได้ไหม เออต้องถูกบ้างแหละ บริจาคให้ผมคนละบาทก็ได้แล้วสอง trillion ตาหนึ่ง ทำไมมันมีเรื่อยๆวะเนี่ยเฮ้ย อ่าไม่ได้กินหรอกระเบิดอ่ะ โอ้โหผมว่าอีกยาวมองตรงอีกยาว โอ้ย จะเป็นลมแล้ว คือต้องเล่นนานมากนะผมว่าคือตัวช่วยอะไรก็ไม่มีแหละ โอ้ยระเบิดอีก มันเล่นแบบเดิมได้ไหมเนี่ย โอ้ยถูกรัวๆเหมือนว่ามันจะเล่นได้ตลอดนะเนี่ย แบบเล่นไม่ต้องพักเลยเล่นได้ตลอดเวลา เอ้ยไม่มีหมดบ้างเหรอวะโอ้โหตอบผิดอีก โอ้ย ระเบิดระเบิดระเบิด โอ้ยเมื่อไหร่มันจะจบเนี่ย โอ้ย ตอบผิดอีก โอเคผมพอกัน เฮ้ยไปไหวแล้วได้ร้อยหก billion โอ้โห โอ้โห คอมเท่าไหร่นะ แม่งคอม ห้าร้อยหกร้อย trillion เนาะ โอ้ยจะตายละ นี่มีอะไรบ้าง Wi-Fi หก ยังอีกไกลยังอีกไกล เหมือนคนติดตามยังเท่าเดิมไหม เฮ้ย เอาจริงปะเนี่ย คนติดตามก็เท่าเดิมเลยนะ อะไรวะเนี่ย โอ้โหแล้วทำไงมันถึงเพิ่มเนี่ยดูโทรศัพท์หน่อยดิ โทรศัพท์ตอนนี้ ก็มีแค่ อันนี้ใช่ไหม วิร้อย trillion โอ้โห ไปไกลแล้วไปไกลแล้วตอนนี้ผมมีอยู่เครื่องไหนวะ สิบ trillion ใช่ไหมโอ้โหร้อย trillion ตาย โอ้โหเล่นยิงขี้แตก อะไรวะเนี่ยระบบเพื่อนนะ อะไรเนี่ยมันเหมือนมีส่งของให้ด้วยเหรอหรือว่ายังไงวะ โอ้โหไม่ได้เข้าเล่นนานเลยเล่นไม่ถูก โอ้โหคือมันไปไกลไกล แต่ผมว่าคนที่เข้าเล่นใหม่ๆนี่น่าจะถูกใจนะ โอ้ my god ผมว่าคูณสองนี่จำเป็นนะ จำเป็นสุดๆโชค มีความสุขเสมอ อันนี้ ว่ามันไม่ จัดส่วนเร็วขึ้นรับสินค้าของคุณเร็วขึ้นคืออะไรวะ คือเรามีสั่งของออนไลน์ได้ด้วยเนี่ย โอ้โหคือของแต่ละอย่างมันแพงมากอะ ใครจะไปซื้อวะเนี่ยโอ้โห โอ้โห แม่งเข้ามาเล่นแป๊บเดียวก็เหนื่อยแล้ว เยอะเกิน อันนี้ดูดิอ๋ออันนี้เล่นแบบปกติใช่ไหม อ๋อมันมีแบบ อ๋ออย่างนี้นี่โอเคผมเข้าใจแล้ว มันมีแบบเล่นปกติกับ ไม่ปกติไง ปกติก็คือแบบเนี้ยเออผมว่าแล้วทำไมมันแปลกๆวะ อะไรวะเนี่ย ดูที่เราจะได้คนติดตามมาเยอะไหม โอ้ คนติดตามหลักบิลเลียน โอเคผมนั่งเล่นรัวๆเลยกันนะ เดี๋ยวผมจะนั่งเล่นสักพักหนึ่งนะแล้วดูว่า ผมจะซื้ออะไรได้บ้างนะ โอเคเดี๋ยวผมขอเล่นยาวๆก่อนนะเดี๋ยวค่อยกลับมาก็แล้วกันนะ ก็โอเคนะ ผมว่าผมต้อง ทำใจให้นิ่งแล้วก็ไป rebirth ดีกว่า ผมว่าถ้า rebirth เสร็จแล้วมันน่าจะมีอะไรดีขึ้นกว่าเดิมแน่นอนนะ ตอนนี้คือผมเล่นได้ตาหนึ่งก็ประมาณเท่าไหร่วะ กลับไปใหม่ดิ เดี๋ยวเดี๋ยว ขอกลับไปใหม่นะ ผมว่ามันได้น้อยมากเลยนะผมว่ามันต้อง rebirth อะ map แบบที่ว่ามัน rebirth ได้มันต้องแบบนั้นแน่นอนนะ โอเคเดี๋ยวเราลองมาเล่นหนึ่งตานะฮะ หนึ่งตาลองดูดิว่าเราจะได้เท่าไหร่นะกับเรา rebirth ไปแล้ว คือของหายหมดเลยนะ ยอดวงยอดวิวอะไรหายหมดเลย ป้าบโอ้โหไปไกลเลยมึงไปไหนของมึงเนี่ย เออ คือผมว่านั่งเล่นทั้งวันก็ <laughs> ไม่ไหวนะโอ้โหเยอะเกิน ดูดิเราได้เท่าไหร่ ได้คนติดตามร้อย ได้เงินสิบเก้า billion หรือเปล่า ได้เงินยี่สิบห้า billion นะแล้วก็คนติดตามก็สองร้อย แปดสิบโอเคจำไว้ ถ้าจำได้นะ ลืม โอเคเดี๋ยวผมไป rebirth ดีกว่านะก็มันมันมี rebirth เข้ามาใหม่นะ ไหนวะ อ๋อสตูดิโอ ตรงนี้เหรอ ไหนวะกับคนนี้ใช่ไหม คุณมีหนึ่งช่องเพื่อการช่อง ฮะอะไรแบบนี้ เพื่อเริ่มช่องอ๋อ อ๋อนี่ไงมันจะบอกว่าเพิ่มรายได้จากวิดีโอ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เป็น บวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เออ เออ กลายเป็นคนชั้นล่างเออเออหมดตูด ชีวิตนี้ผมหมดแล้ว ช่องผมโดนแฮ็ก เฮ้ยเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะว่าเราจะเยอะกว่าเดิมหรือเปล่า โอ้โหผมลงทุนมากเลย ไอ้เหี้ย เล่นไปหมดเลยเหรอ <coughs> เอาจริงวะเนี่ย นี่กูต้องเล่นใหม่หมดเลยหรือวะเนี่ย เหี้ย โอ้โห เออ เออทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมสร้างมาเออมันเหลือแค่นี้แล้วเหลือแค่คอมกระจอกเครื่องนึง เฮ้ย เฮ้ย ไอ้ที่ผมบอกตรงนะผมไม่รู้เลยนะว่าต้องเล่นใหม่หมด กูนึกว่าของทุกอย่างอยู่เหมือนเดิมปะโถเอ้ยช่วยด้วยเลย กลายเป็นคนชั้นล่างเหมือนเดิมนะ เดินดินเหมือนเดิมแล้วโอ้โหเมื่อกี้ยังเป็นพระเจ้าอยู่เลย โอ้โห เฮ้ย <coughs> ไม่เหลือเงินไม่ให้หน่อยวะโอ้โหไม่เงินตั้งหนึ่ง trillion ผมเก็บขี้แตกขี้แตนนั่นนั่นกว่าจะได้มาโอ้โหแม่ง ทำร้ายจิตใจกันมาก โอ้โหแล้วเน็ตยังกาก เฮ้ยกูคิดดีหรือเปล่าเนี่ยกู rebirth เนี่ยโอ้โหตังค์ก็ไม่มีสักแอะกูซื้อข้าวกินยังไม่ได้เลยโอ้ย โอ้ โอ้โห จาก สองร้อย billion สองร้อยแปดสิบ billion กูเหลือแค่นี้ โอ้ ก็สวัสดีห้าสิบเก้าคนติดตามด้วยนะฮะโอ้โห ภูมิใจมากโอ้โห โอ้ยกำลังฮิตก็ไม่ได้โอ้ย อะไรวะเนี่ย สำหรับใครที่เสียดายนะผมแนะนำอย่า rebirth นะ เฮ้ยเพราะผม rebirth มาแล้วนะโอ้ย เออ หมดกัน หมดกัน ท้อเลยนะเพื่อนๆ โอ้โห คือต้องเล่นใหม่หมดเลยอ่ะ ของหายหมด โอ้ย ไม่ใช่ game pass กูหายด้วยนะ game pass กูหายนี่ร้อง โอเค โอ้โห คือแบบ เฮ้ย แต่เหมือนมันคูณสองเรื่อยๆไหม โอ้ย มันคูณสองเรื่อยๆหรือเปล่าวันนี้ เฮ้ย ผมลองเอาไป rebirth rebirth ได้ไหมวะ มันอย่างน้อยต้องสิบ สิบ trillion ไหม ถ้าผมจำไม่ผิดนะเมื่อกี้ โอ้โห ยอดที่ยังเล่นไม่ได้เลยอะ จากที่แบบเป็นพระเจ้านะเมื่อกี้ <laughs> กลายเป็นคนเดินดิน เฮ้ย อะไรเนี่ย supreme เหรอ โอ้โห ผมว่าผมต้องใช้เวลาเล่นเยอะโคตร อืม เดี๋ยวไม่แน่ผมอาจจะตัดไปก่อน <laughs> ค่อยไปเล่นทีหลัง ค่อยไปเล่นหลัง หลังทีหลังนะ โอ้โห นี่ขอกินอะไรก่อนนะฮะ โอ้โห จากเมื่อกี้ หนึ่งพัน คือเศษตังค์ <laughs> ตอนนี้กินนมก่อนก็แล้วกัน แอปเปิ้ลดีกว่า ถูกสุด โคตรอนาถ โอ้โห ไม่งคืออาหารยังเพิ่มมาติดเดียวเนี่ย โอ้ย นี่เรา เอ้ย เอายี่สิบห้าดีกว่า โอ้โห <laughs> ตอนนี้ผมบอกตรงนะผมคิดหนักเลย เฮ้ย กูมีเตียงยังวะเนี่ย เฮ้ย ชิบหายแล้ว คือบอกตรงผู้เล่นใหม่ การผู้เล่นใหม่แล้ว เออ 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 โอเค เก้าสิบสาม ชิบหายแล้วเตียงไม่มี ชิบหายแล้ว สร้างเตียง สร้างเตียง เตียง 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 ปัญหาคือ <laughs> โอ้ my god เอาห้าร้อยไปเลยแล้วกันนะ มันจะได้นอนเร็วๆไง เอาห้าสิบบาทไปก่อน <laughs> ช่วงนี้จน โอเค เตียง ตอนนี้ stamina ก็จะหมดแล้ว เล่นเกมสักนิดนึง โอ้เพื่อนดู <laughs> ไม่แทบไม่เพิ่มนะ โอ้โห โอ้ย ตาย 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 เออ โอ้ยนอนสักนิดนึง โอ้ my gosh โอ้โหนี่ผมบอกตรงนะผมท้อเลย ท้อเลยแม่งโอ้โหคือ ผมบอกตรงนะไอ้ ที่ว่าผมเล่นได้ขนาดนั้นอ่ะผมเล่นเป็นอาทิตย์ โอ้โห หนึ่งอาทิตย์ของกู หายไม่ถึงห้าวิ เชี่ย โอ้โห ท้อเลยผม แต่เราต้องสู้เราต้องสู้ต่อไป เราจะเป็น youtuber อันดับหนึ่งของโลกให้ได้เลยเอ้ย เอ้ย เอ้ย ผมว่าอารมณ์เหมือนแบบ เป็น youtuber ดังแล้วอะไรเงี้ยแล้วแบบช่องโดนแฮ็กอะ <laughs> แล้วต้องมาสร้างช่องใหม่โอ้โห กูว่าอารมณ์เดียวกันเลยแน่นอน โอ้ย ตอนนี้ผมซื้ออะไรได้บ้าง <laughs> ไม่มีเศษตังค์อยู่พันหนึ่งโอ้ ต้องบอกว่าเศษตังค์ <laughs> คือไม่นึกเลยว่าตังค์มันจะหายด้วยนะเพื่อนๆโอ้โหแม่งโอ้ยกูอย่าเดินไปโซนไกลเลย โอ้คอมเครื่องหนึ่งก็พันหนึ่งเลยนะ โอ้โหโอ้โห จากเมื่อกี้เฮ้อคอมเครื่องนี้ตอนนี้ เฮ้ยกลายเป็นเครื่องฟรีซะงั้นโอ้ยไม่ไหว ก็โอเคนะครับสำหรับ youtuber live นะฮะ โอ้ <laughs> โอเคก็ เอาไว้เท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะก็เดี๋ยว ไว้ บอสมาบอสมาไอ้เหี้ยรอกูด้วย เฮ้ นี่มึงทำอย่างนี้กับกูไม่ได้โอ้ย ก็โอเคนะเพื่อนๆก็สำหรับ youtuber live นะฮะก็ เอาไว้เท่านี้ก่อนกันแล้วกันนะก็ไว้ part part หน้าก็แล้วกันนะ <laughs> โอ้ยยังท้ออยู่เลย โอเคก็ไว้มาเจอกันใน part หน้านะครับก็สำหรับ part นี้ก็ขอบคุณครับ